สมส่วนทุกอย่างเลย
เออเออมัน smooth อันสุดเอ่ออัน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 เขาเรียกว่าอะไรอ่าซื้อบ้านอะไรครับ
อะไรก็
ซื้อบ้านอะไรครับ
เพชรตะวัน
อ่าเพชรตะวัน อืมเพชรตะวันนะครับ จากชนะประภาสประภาฟาร์มนะครับ
แมนค่ะ
จาก จังหวัดอะไรครับขอนขอนขอนแก่นเนาะ
ขอนแก่น
ขอนแก่น
อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น
อืมครับผม สวยงาม
ไปถ่ายใกล้ๆได้ล่ะไปจับได้เพราะว่ามันบ่ดื้อ
อืม อายุจักปีวะ
สามปีหนึ่งเดือน
สามปีหนึ่งเดือน
วันนี้ครบหนึ่งเดือน
เขาให้ลูกดีครับเนาะ ผมติดตามอยู่ในอยู่ในอยู่ในฟาร์มอยู่โอ้เห็นให้ลูกให้ลูกเก่งให้ลูก
ให้ลูกจะ smooth แบบนี้
smooth ดีให้ลูกสวย จากแม่สามสิบกว่าๆก็ตอบโจทย์ได้เล่นมาครับ
แม่
อืม
ให้ลูกเป็นควายประกวดเลยค่ะ
อืม
เดินมานี่ลูก
เนี่ยผู้สาวเลี้ยงกล้วยครับผมอืม
สวัสดีค่ะ
ระดับจบปริญญาตรีนะครับก็ต้องกลับมาเลี้ยงกล้วยเนาะ <laughs> ติดตามตลอดครับผม ไปทุกงานเลยไหมครับช่วงนี้
ช่วงนี้ค่ะถ้าถ้าบ่ไกลเกินไปแล้วก็ติดกันกลับไป
อืม
ค่ะ
ให้ดูใกล้ๆนะครับผม สวยมาก
สวัสดีค่ะ